มาดูเหตุการณ์นี้กันบ้างเป็นเหตุสลดที่คุณลุงท่านหนึ่งอายุ 67 ปีเป็นคนไทยลักลอบไปทำงานที่เกาหลีใต้นาน 10 ปีครับแล้วก็มีแผนจะกลับเมืองไทยกลับบ้านเกิดเดือนหน้าแล้ว ปรากฏว่าหายไปครับล่าสุดทางตำรวจไปเจอร่างของคุณลุงท่านนี้ถูกนายจ้างเอาไปทิ้งไว้บนเขา ก่อนหน้านี้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ได้โพสต์ตามหาคุณลุงบุญชูนะครับวัย 67 ปีเป็นแรงงานไทยที่ลักลอบทำงานอยู่ในเกาหลีใต้หรือว่าผีน้อยทำอยู่ที่นั่นเนี่ยนานกว่า 10 ปีแล้ว แต่จู่ๆวันหนึ่งครับลุงบุญชูหายตัวไปจากฟาร์มหมูในเขตเมืองโพชอนจังหวัดคยองกีประเทศเกาหลีใต้ โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าภรรยาของคุณลุงบุญชูซึ่งอยู่ที่ประเทศไทยไม่สามารถติดต่อคุณลุงได้ก็เลยอยากให้คนไทยที่เกาหลีช่วยกันดูให้หน่อย จากนั้นเจ้าของ Facebook ดังกล่าวยังได้ไลฟ์สดแบบนี้นะครับบริเวณหน้าฟาร์มหมูที่คุณลุงทำงานด้วยโดยบอกว่าพยายามจะโทรศัพท์หาคุณลุงบุญชูแล้วแต่ว่าปิดเครื่อง เมื่อไปตามหาที่ฟาร์มหมูที่คุณลุงทำงานไปเจอกับนายจ้างที่มีอาการคล้ายกับคนเมานายจ้างไม่ยอมให้เข้าไปนะครับบอกแค่ว่าลุงบุญชูหนีไปแล้วทำให้ต้องแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ครั้งแรกตำรวจมาด้วยกัน2นายแต่เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าผิดสังเกตครับเนื่องจากทราบว่าลุงบุญชูวางแผนที่จะกลับไทยในเดือนเมษายนนี้ก็เลยไม่เชื่อว่าคุณลุงจะหนีไปที่อื่น ไม่น่าจะไปไหนนะครับเพราะว่าจะกลับอยู่แล้ว รวมทั้งยังพบหลักฐานบางอย่าง ตำรวจก็เลยเรียกกำลังเพิ่มแล้วก็ไปตรวจค้นฟาร์มหมูแห่งนี้ทันทีกระทั่งไปพบร่างของคุณลุงบุญชูอยู่บนภูเขาหลังฟาร์มดังกล่าว สภาพศพเหมือนกับคนนอนหลับนะครับสวมชุดนอนและมีเสื้อกันหนาวเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย เจ้าหน้าที่ตำรวจของเกาหลีใต้สันนิษฐานว่าคุณลุงบุญชูน่าจะเสียชีวิตจากปัญหาสุขภาพหรือว่าจากสภาพความเป็นอยู่ที่มีกลิ่นมูลสัตว์เหม็นคละคลุ้งเป็นฟาร์มหมูนะครับอาจจะทำให้เกิดก๊าซพิษได้ขณะที่สภาพห้องนอนที่คุณลุงบุญชูอยู่เนี่ยผนังก็ขึ้นราทรุดโทรมเต็มไปด้วยขยะเกลื่อนกลาดแทบไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าเลยลักษณะไม่ถูกสุขอนามัย แต่เนื่องจากนายจ้างจ้างงานคุณลุงบุญชูแบบผิดกฎหมายครับ อาจจะพอไปพบว่าคุณลุงเสียชีวิตแล้วก็ไม่กล้าไปแจ้งความไม่กล้าไปบอกตำรวจเพราะกลัวความผิดจึงใช้รถแทรกเตอร์นำร่างของคุณลุงไปทิ้งไว้เบื้องต้นตำรวจจับกุมตัวนายจ้างในข้อหาอำพรางศพส่วนสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของคุณลุงบุญชูอยู่ระหว่างการรอผลชันสูตรน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับพร้อมกับประสานภรรยาและลูกของคุณลุงบุญชูให้เตรียมรับศพกลับบ้านเพื่อทำพิธีทางศาสนาต่อไปแสดงความเสียใจด้วยนะครับ